สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูไอเดียปลูกผักสวนครัวนะคะสำหรับคนมีพื้นที่น้อยก็ปลูกได้นะคะ อ่าตอนแรกจะพาจะพาดู ผลผลิตก่อนนะคะ นี่ถั่วฝักยาวของเรานะคะ แล้วก็ไอเดียสำหรับการปลูกผักนะคะ สามารถปลูกในถุงพลาสติกแบบนี้ก็ได้นะคะ ใครมีถุงพลาสติก ถุงแกงจากตลาดนะคะ เราใส่ดินลงไปแล้วก็อันนี้เราก็ทำการปลูกนะคะ ผักสลัดค่ะ นี่ ตอนนี้น้องก็เริ่มโตแล้วนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของถุงแกงด้วย ก็คือในถุงพลาสติก อันนี้ก็คือเป็นถุงแพ็กเกจนะคะ ที่เขาส่งขนส่งมาเวลาเราสั่งของ อันนี้ก็ถุงแกงจากตลาดนะคะ เราก็เอามาใส่ดินแล้วก็ปลูกผักแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อพวกตะกร้านะคะ หรือว่าใครนะคะที่มีกระถาง หรือว่าอันนี้ก็คือแกลลอนนมนะคะ เราก็ตัดแล้วก็ เอามาปลูกผักแบบนี้ได้เลย อันนี้ก็เป็นถังน้ำนะคะ เราก็ปลูกผักแบบนี้ได้เหมือนกัน ค่ะ แล้วก็ดินนะคะที่เรานำมาใส่ในถุงปลูกนะคะ เราก็เป็นดินนะคะ ผสมกับปุ๋ยคอกนะคะ เพราะว่าที่บ้านของเราเลี้ยงวัวนะคะ เราก็นำมูลของน้องวัวนะคะมาผสมดินนะคะ อันนี้ก็คือผักบุ้งนะคะ จากตลาดตอนที่เราซื้อมาหนึ่งกรัม แต่ว่าเราเรานะคะตัดตรงส่วนยอดไว้ทานใช่ไหมคะ แล้วก็เรานำตรงส่วนที่เป็นรากนะคะ มาปักใส่ในถุงแบบนี้ได้เลย ก็ เนี่ยค่ะ ตอนนี้น้องก็โตแล้วนะคะ ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ตรงจะเห็นได้ว่าตรงที่อ่าเราตัดไปทำอาหารเนี่ยก็จะยังอยู่นะคะ แล้วก็ตรงส่วนยอดนะคะ ตอนนี้ก็แตกยอดออกใหม่แล้ว อันนี้ก็เป็นถุงพัสดุนะคะ จากพวกขนส่งทั้งหลายตอนที่เราสั่งของออนไลน์ค่ะ แล้วก็ข้อดีนะคะของการปลูกผักในถุงแบบนี้ก็ คือจะดูแลง่ายนะคะ แล้วก็วัชพืชก็จะขึ้นน้อยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเราทดลองปลูกฟักทองนะคะ ซึ่งก็ ก็ดูน้องโตอยู่นะคะ แต่เราก็ต้องมาดูระยะยาวนะคะ ว่าน้องจะให้ผลดีหรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือเขาโตได้ในถุงพลาสติกนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องเป็นใบใหญ่หน่อยนะคะ เพื่อว่ารากของเขาเนี่ยก็จะมีพื้นที่ให้รากของเขาเดินนะคะ แล้วก็ตรงนี้ระวังบนดินนะคะ รากของเขาก็เดินลงไปบนดินแล้วนะคะ แล้วถุงนี้ก็คือฟักทองเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือสังเกตว่าเขาจะเริ่ม ออกดอกแล้วนะคะ ก็ปลูกไว้เยอะเลย เพราะว่าเม็ดฟักทองนะคะ เวลาเราซื้อมาจากตลาดเนี่ย เราก็จะได้เมล็ดเยอะมากๆ แล้วก็เราก็จะมาแบ่งใส่ถุงนะคะ แบบนี้ ถังพลาสติกที่แตกแล้วนะคะ ดีกว่าที่เราไปทิ้งเนี่ย ก็เอามาใส่ดินแล้วก็ปลูกผักแบบนี้ได้นะคะ เราก็ซื้อสาระแหน่มาจากตลาด แล้วก็เอาตรงเด็ดตรงยอดมันไปทำอาหาร แล้วเราก็เอาก้านมันมาปักนะคะ ค่ะ แล้วก็ยางรถยนต์เก่าๆแบบนี้นะคะ ก็นำมาเป็นที่ปลูกผักได้ อันนี้เราก็ปลูกมะเขือเทศนะคะ ตอนนี้น้องก็ออกดอก แล้วก็กำลังจะมีลูกมะเขือเทศให้แล้วนะคะ มะเขือเทศก็งามๆนะคะ นี่ หรือว่า ตะกร้าเก่าๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ผักสลัดงามๆแบบนี้เลยค่ะ ใบใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็ เราก็เด็ดไปทำอาหารบ้างแล้ว ก็คือวิธีการเด็ดนะคะ เราก็จะเด็ดจากใบข้างนอกก่อน อย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะโตให้โตออกมาเรื่อยๆนะคะ เราก็ไม่ต้อง อาซื้อเมล็ดมาปลูกบ่อยๆครั้งนะคะ แล้วก็มีผักสลัดกินตลอดไปเลย แล้วก็จะให้ดูอ่าอันนี้ก็คือเป็นต้นอะโวคาโดนะคะ เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหม เวลาเราซื้ออะโวคาโดจากตลาดนะคะ เรากินจากส่วนเนื้อไปแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องทิ้งเมล็ดนะคะ เราก็เอามา ทิ้งไว้ในตะกร้าแบบนี้ หรือว่าถุงพลาสติกก็ได้ แล้วก็ใส่ดินเข้าไปนะคะ แล้วก็นำเมล็ดของเขาเนี่ยทิ้งไว้ใน ดินนะคะ เขาก็จะ แตกต้นออกมาแบบนี้เลย นี่ตอนสวยมากๆเลยนะคะ เวลาเราซื้อน้ำจากตลาดนะคะ เราก็ไม่ต้องทิ้งแก้วนะคะ แล้วก็นำดินอะไรก็ได้มาใส่ข้างในนะคะ แล้วก็ปลูกผักสลัดแบบนี้ปลูกผักบุ้งนะคะ เราก็แขวนไว้ อาจจะไม่ต้องทำชั้นแบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็สามารถนำไปแขวนกับเสาไม้หรือสับปะรดนะคะ ถ้าเราซื้อทั้งลูกมาจากตลาดนะคะ เราก็ตัดตรงส่วนหัวนะคะ มาปักดิน แล้วก็อาจจะปลูกในกระถางแบบนี้ก็ได้ หรือเพื่อนๆจะเอาลงดินนะคะ ตอนนี้ก็สับปะรดของเราที่เรามาปลูกในกระถางเนี่ย ก็เริ่มให้ผลนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มมีสับปะรดกินกันแล้ว แล้วก็เราปลูกแบบนี้เนี่ย ก็จะสวยงามด้วยนะคะ เป็นการประดับบ้านได้ด้วยนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นไอเดียบางส่วนนะคะ เพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้นะ ก็จะได้มีผักสวนครัวสวยๆนะคะ ปลอดสารพิษไว้ทานค่ะ ฝากวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ